สวัสดีครับ ผมหนุ่มงานแกะขอให้บอกนะครับ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้ วันนี้นะครับ ผมก็มีนี่ อันนี้นะครับ นะคะสตาร์เตอร์บลาดไฟนะครับ 20 วัตต์นะ ผมจะมาสอนวิธีการแกะว่ามันมีอะไรมั่ง ข้างในนี้มันเป็นอะไรนะฮะ แล้วเราทำเงินจากมันได้ไหม นะครับผมซื้อได้ไหม อันนี้ผมชั่งให้ดูก่อนนะ ว่ามันกี่โล ครึ่งโลนะ 5 ขีด เดี๋ยวเรามาดู ว่ามันจะได้อะไรมั่ง ก่อนอื่นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยฮะ งานแกะขอให้บอก นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ ทำคลิปดีๆให้เพื่อนๆได้ดูต่อไปนะครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามในเพจ Facebook ของผมด้วยนะฮะ ร้านทรัพย์รุ่งเรืองพาณิชย์ และใน TikTok ก็คือทรัพย์รุ่งเรืองพาณิชย์เหมือนกัน ฝากกดให้ผมหน่อยนะครับผม กดหัวใจให้ผมนิดนึงใน TikTok นะครับ ก็เข้าไปหาความรู้สำหรับงานแกะหรือเรื่องทั่วไปได้นะฮะ ผมจะพยายามหามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะฮะ เราก็ต้องมีนี่นะครับ ครีมนะครับผม
ตั้งใจจะทำลาย
ครีมนะ เอามาจับนะครับผม
เจตนาของคนที่แอบแฝงเข้ามาใช้ต่างหากที่ทำให้เกิดเหตุการณ์วันนี้ ผมว่าเราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้ว
จับไว้หน่อยนึง
ว่ามันผิดที่แอป
จับไว้นะครับ แล้วเราก็ตอกได้เลย
เอาละครับคุณผู้ชม วันนี้ ประเด็นของเราร้อนแรงเหลือเกินนะครับติดตามกันต่อนะฮะผมเชื่อว่ามีตอนต่อไปแน่นอนแต่น่าเสียดายเหลือเกินเวลาหมดแล้วจริงๆนะฮะขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านครับขอบคุณครับ
นี่นะครับ เมื่อออกมาแบบนี้แล้วนะครับผม
ครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีครับ
เราก็ ค่อยๆเคาะนะฮะ
งามหน้าไหม ลูกสาวคุณเขาปลอมตัวมาหาผมถึงห้อง เขามาอ่อยผมก่อนคุณคงไม่รู้เรื่องเลยครับ ท่าทางไงสะใจอะผมไม่ขาด
นี่นะฮะ
แต่อยากมาทบทวนความหลังผมตลอด
นี่นะครับ
หักอกหักใจ เกรงใจพ่อตาผมหน่อย
นี่มันเป็นเหล็กนะครับผม
หน้าก็จะร้าวไปหมดแล้วนะครับ
แล้วมันก็จะเหลืออยู่ช่องในนี้นะ เราก็ตอกเข้าไปได้ เหมือนเดิมครับ ค่อยๆตอก
อยู่ดีไม่ว่าดี
นี่นะครับ
หาเรื่องใส่ตัวทำไม พวกคุณนั่นแหละที่เล่นสกปรกกับผมก่อน เอาหมอนวดมาก่อกวนผมไม่ประจานกลับก็บุญแค่ไหนแล้ว
นี่นะฮะผม นี่เราก็จะได้มา
พอได้แล้ว
นี่นะครับ อันนี้เป็นทองแดงนะครับผม
คนไม่ถอนงอกคุณออกสื่อ
อันนี้เป็นทองแดงนะ ลองชั่งดู1 ขีด 2 ขีดนะครับ นะฮะ แล้วก็จะได้เหล็กนี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหล็กนะ
แฉให้คนรู้ให้หมด ว่าแกไม่ได้
นี่นะครับ นี่นะครับผม อันนี้เป็นเหล็กนะ นี่เป็นเหล็ก นะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะ ก็ เราก็จะได้2อย่างนะครับ นี่คือวิธีการเอาทองแดงแยกทองแดงเอาไปขาย สำหรับบาลาดนะฮะ บาลาดไฟ 20 วัตต์นะ อันนี้แต่มันก็จะมีบางรุ่นเป็นบีเนียมนะครับ เราต้องดูด้วย นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็นี่นะฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผม ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ